สวัสดีค่ะ เมื่อวานวันที่ 11 พฤษภาคม พศ 2563 เป็นวันพืชมงคลนะคะ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดรอบโลกและในประเทศไทยของเรานะคะ ทำให้ต้องมีการงดจัดพระราชพิธีต่างๆ รวมทั้งพระราชพิธีแรกนาขวัญด้วย ทำให้เรานึกถึงเหรียญแรกนาขวัญนะคะ เหรียญที่ระลึก คิวโปนิกเกิลชนิดราคา 1 บาทนี้ ซึ่งเหรียญนี้เป็นที่ระลึกในโอกาสที่ประเทศไทยเข้าร่วม อยู่ใน กลุ่มประเทศ พัฒนา คือองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO The Food and Agriculture Organization นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกในปีพ.ศ. 2515 ผ่านมาแล้วหลายปีนะคะ มีจำนวนการผลิตถึง 9 ล้านเหรียญ ยังมีให้ท่านได้เก็บเอาไว้ โดยเฉพาะเกษตรกรเอาไว้บูชาหรือเอาไว้เป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นรุ่นของ เด็กๆสมัยนี้หรือว่า วัยทำงานสมัยนี้เลยค่ะ ยังไม่เคยได้ยินคำว่าประเทศกำลังพัฒนา องค์การส่วนหนึ่งขององค์การสหประชาชาติ ได้แยกส่วนที่ว่าเป็นหน่วยงานมาเพื่อดูแลประเทศในเครือที่อยู่ใน ร่วมอยู่ในองค์การ ก็คือประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งเราเคยได้รับ ขนานนามนี้ว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนา ในช่วงที่ว่าประเทศอื่นในแถบยุโรปเขาเรียกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นอเมริกาหรืออังกฤษนะคะ ซึ่งสมัยนี้เราคงเด็กสมัยนี้คงไม่ได้ยินแล้ว ต่อมานะคะ หลังจากนั้นผ่านมาอีก 5 ปีค่ะ ก็จะมีเหรียญที่ระลึก FAO อีก1เหรียญ ในปีพ.ศ. 2520 ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญโปรยข้าว เหรียญพระแม่โพสพนะคะ ซึ่งที่สำคัญคือด้านหน้าเหรียญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงโปรยข้าว ในนา ซึ่ง ในนานี้ก็คือนาทดลองในพระราชวังดุสิตนะคะ ก็คือนำพันธุ์ข้าวที่เป็นพันธุ์ข้าวชั้นดีมาทดลองปลูกเพื่อนำ พันธุ์นี้ไปขยายแล้วก็แจกจ่ายให้เกษตรกรทั่วประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ เล่าความเป็นมาแล้วก็ กล่าวถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านด้วยค่ะ ต่อมาหลังจากเหรียญนี้นะคะ ปีพ.ศ. 2520 มาถึงปีพ.ศ. 2525 จะห่างกันช่วงละ 5 ปีนะคะ เหรียญ FAO จากเหรียญที่ระลึก 1 บาทก็เกิดขึ้นมาอีก 1 เหรียญ เป็นเหรียญวันอาหารโลกค่ะ เนี่ยค่ะ มีสัญลักษณ์ FAO อันนี้จะเห็นสัญลักษณ์ชัดเจน องค์การอาหารและเกษตรกรรมแห่งสหประชาชาติ แล้วก็ด้านหลังเหรียญนะคะ จะมีสัญลักษณ์ของมีเป็นน้ำ มีปลา แล้วก็มีต้นสับปะรด ต้นข้าว ซึ่งจากสภาพความเป็นจริงในสมัยนั้นการปลูกข้าวก็จะมีปลูกต้นสับปะรดแซมบน อาจจะเป็นบนคันนาบนอะไรในช่วงนั้นด้วย แล้วนี่คือที่มาของคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว น้องๆที่ยังอายุยังน้อยอยู่ก็อาจจะไม่ได้ทราบถึงเหตุการณ์ในตอนนั้น หลังจากที่เรามีพระราชพิธีแรกนาขวัญ เริ่มแรกเลย พระเจ้าอยู่หัวของเราทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงในด้านเกษตรกรรม แล้วก็ดูแลประสบนิกรทั่วราชอาณาจักร โดยเฉพาะส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมทั้งหมด เพื่อให้ประเทศเข้าสู่คำว่าพัฒนาแล้ว แล้วก็เจริญรุ่งเรือง จนมาถึงปีพ.ศ. 2525 สัญลักษณ์ของ FAO ก็เป็นเสมือนว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว คือความเจริญด้านเกษตรกรรมถึงจุดที่ว่าสูงสุด แล้วก็เป็นอาชีพที่มีสินค้าที่ส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ จากที่สมัยนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่ก็คือถ้าตอบว่าสินค้าที่เป็นอันดับหนึ่งของการส่งออกคือสินค้าเกษตรกรรมนะคะ 3 เหรียญนี้คือเหรียญที่เป็นส่วนหนึ่งของเหรียญ FAO แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของเรานะคะ วันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชม ถ้าชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ